ครับค่าประมาณจำนวนเต็มแสนกันนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยจำก่อนเทคนิคการจำของเรา ถ้าเป็นเลขศูนย์หนึ่งสองสามสี่เขียนเท่าเดิม ถ้าเป็นเลขห้าหกเจ็ดแปดเก้าให้ปัดขึ้นเนาะอ่ะเริ่มเลยนะคะมันเริ่มเลยนะ อ่ะตอนนี้เขาบอกว่าจงหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของหนึ่งแสนนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบอันดับแรกดูที่หลักอะไรก่อนนะคะลูกอ่ะตอนนี้เปิดไมค์ได้เลยตอนนี้
หลักแสนครับ
หลักแสนเมื่อวานมันเป็นหาค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นเนาะดังนั้นเราดูหลักหมื่นตอนนี้เราหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนเราก็ต้องดูหลักแสนก่อนเป็นหลักหลักแสนของเราคือเลขอะไรตอนนี้
หลักแสน เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งครับ
หนึ่งถูกต้อง
เลขหนึ่ง
ตรงนี้หลักแสนของเราอยู่ตรงนี้เลขหนึ่งดังนั้นเราจะมาดูว่าเลขหนึ่งตรงหลักแสนของเราเนี่ย มันจะเขียนหนึ่งเท่าเดิมหรือว่าจะต้องปัดหนึ่งขึ้นไปให้ดูที่เลขอะไรนะคะเลขถัดจากเลขหนึ่งก็คือเลข
สี่
เลขสี่ถูกต้องสี่เราอยู่ตรงนี้เนาะดังนั้นมาดูก่อนสี่อยู่ตรงไหนเอ่ยสี่อยู่ไหนเอ่ยสี่อยู่นี่ดังนั้น
เด็ก
ให้เขียนอะไรเท่าเดิม
เท่าเดิม
เขียนตัวเลขในหลักแสนเท่าเดิมก็คือเป็นเลขหนึ่ง เหมือนเดิมใช่ไหมคะดังนั้นได้คำตอบแล้ว อ่ะค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบก็คือ
หนึ่งแสน
กี่แสน อ่ะหนึ่งแสน
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนเลยแค่นั้นเนาะ
ครับ
มาดูข้อที่สองกันค่ะ อ่ะข้อที่สองจงหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของแปดแสน
อะไร
สี่ร้อยสามสิบสอง อ่ะ
สอง
แรกดูก่อนหาก่อนหลักแสนคือเลขอะไร
เลข
หลัก
หน่วย
แปด
ของเราคือเลขอะไร
เลขแปด
เลข
แปดครับ
เลขแปด
อ่าเลขแปดถูกต้องค่ะเลขแปดตรงนี้
เลข
ใช่ไหม ดังนั้นตอนนี้หลักแสนของเราคือเลขแปดเราจะดูเลขแปดตัวนี้ว่าจะต้องเขียนเลขแปดเหมือนเดิมหรือว่าให้ปัดขึ้นให้ดูที่เลข เลขอะไรเลขถัดจากเลขแปดก็คือเลขห้าเนาะ
ห้า
อ่าเลขห้าดูสิเลขห้าอยู่ตรงไหนเลขห้าอยู่ตรงนี้แสดงว่าเลขห้าอยู่ตรงนี้ให้ปัดขึ้นนั่นหมายความว่า
ขึ้น
ปัดเลขอะไรขึ้น ปัดเลขแปดขึ้นจากแปดปัดขึ้นไปจะกลายเป็นเลข
เกา
เลข้
เก้า
เลขเก้า
เก้า
ต้องแต่นั่นได้คำตอบแล้วค่าประมาณ เต็มแสนของแปดแสนห้าหมื่นสี่ร้อยสามสิบสองก็คือ กี่แสน
เก้า แสน
อ่า
เก้า
แปด
อ่ะ อ่ะ ยากไหม คะ ใช่ไหม อ่าไม่มีนะ ใครเปิดพัดลมอยู่ลูกปิดพัดลมให้ครูก่อนได้ไหมครับเสียงมันเข้า เนาะ เดี๋ยวฟังเสียงครูไม่ชัดของใครเอ่ย ใครเอ่ย ของใครอ่ะเอ่อธัญไมยไหม ใช่ไหมธัญไมยปิดไมค์ก่อนลูกอ่ะโอเคขอบคุณครับ อ่ะมาดูข้อต่อไปนะคะ มา ข้อต่อมาจงหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นั่นเองอันดับแรกดูก่อนตอนนี้หลักแสนของเราคือเลขอะไร อ่ะ
สาม
เลขสาม
อ่ะเลขสามถูกต้องค่ะเลขสามตัวนี้คือหลักแสนดังนั้นจะดูว่าหลักเลขสามตัวเนี้ยจะเขียนสามเท่าเดิมหรือว่าต้องปัดเลขสามขึ้นเป็นเลขสี่ให้ดูที่เลขอะไรนะ ให้ดูที่เลขอะไรตอนนี้
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดถูกต้องค่ะเลขเจ็ดตัวนี้ดูค่ะปึ๊บมานี่ อยู่นี่เลขเจ็ดของเราอยู่นี่นี่เองดังนั้นมันบอกว่าให้ปัดขึ้น แสดงว่าต้องปัดเลขสามในหลักแสนขึ้นจากสามกลายเป็น จากสามกลายเป็น ปัดขึ้นกลายเป็นเลขอะไร
สี่
เลขสี่ถูกต้องค่ะได้คำตอบแล้วดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ก็คือกี่แสน
สี่ครับ สี่
กี่แสน
สี่แสนค่ะ
อ่าสี่แสนถูก
สี่สองครับ
ค่ะ อืม ยากไหมคะ ยากไหมลูก
ค่ะ
ไม่ยากเลยเนาะ
ยากค่ะ
อ่ามาดูข้อต่อไปกันค่ะมาละอันนี้มีหลักล้านด้วยแต่เขาให้หาค่าค่าประมาณจำนวนเต็มแสนทำไงดีอ่าต่อมาเขาบอกว่าหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ เก้าล้านเก้าแสนหกหมื่นสามพัน
สาม
สามร้อย
สอง
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
เอ็ด
อันดับแรกหาก่อนเลยหลักแสนของเราคือเลขอะไร
เก
เนาะ
เลข
้า
อ่ะเก้าไหนก่อนตอนนี้มีเก้าสองตัวเนี่ย
เก้าแสน
อ่ะเก้าข้างหลังนี่ก็คือเลขหนึ่งคือหลักหน่วยเลขสองหลักสิบ
เก้าข้างหลัง
หลักเลขสามหลักร้อยเลขสามตัวนี้หลักพันเลขหกหลักหมื่นเลขเก้าตัวนี้คือหลักแสนดังนั้นหลักแสนของเราคือเลขเก้าตัวนี้ นะคะอ่ะมาแล้ว ดังนั้นเราจะมาดูเลขเก้าหลักแสนตรงนี้ว่าเขียนแค่เก้าเหมือนเดิมหรือว่าต้องปัดเก้าปัดขึ้นไปเป็นสิบนั้นให้ดูที่เลข หกใช่ไหมคะ
หกค่ะ
เลขหกอ่าเลขหกอยู่ตรงนี้ นั่นแสดงว่าปัดขึ้น นั่นก็คือต้องปัดเลข เก้า ขึ้นเก้ากลายเป็น จากเก้ากลายเป็นเลขสิบใช่ไหมแปลว่าเป็นสิบก็ต้องใส่ศูนย์แล้วก็ทดอีก
เจ็ด
หนึ่ง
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 นะคะต่อมาทด อ่าทดหนึ่งตรงที่หลักล้านเก้าล้านทดอีกหนึ่งล้านก็กลายเป็นกี่ล้าน เก้าล้านทด
สิบล้าน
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 ต้อง
รา
ฉะนั้นหาหาคำตอบได้ละค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของเก้าล้านเก้าแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดก็คือ สิบ
สิบล้านค่ะ
ล้านล้านครับ
สิบล้านค่ะถูกต้อง อ่ะต่อมานะ อันนี้ก่อน อ่ะต่อมา ตัวอย่างต่อไป ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของเจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่ร้อยสามสิบเจ็ด อันดับแรกหาก่อนเลยหลักแสนของเราคือเลขอะไรอยู่ตอนนี้
เลขแปดครับ
อ่ะเลขแปด
เลขแปด
ค่ะเลขแปดตัวนี้
เลขแปดครับ
อ่ะจะดูเลขแปดตัวนี้ว่ามันจะปัดขึ้นหรือว่าเขียนเท่าเดิมให้ดูที่เลข
ปัดขึ้น
เลขห้าใช่ไหมครับ
ปัด ปัดขึ้นครับ
อ่ะเลขห้า ตรงนี้แสดงว่าให้ปัด ขึ้น
ปัดขึ้นครับ
ปัดเลขแปดเป็นเลข เอ่ยปัดขึ้นจากเลขแปดปัดขึ้นไปเป็นเลข
เก้าค่ะ
เก้าครับ
ครับเก้าครับ
ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของเจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่ร้อยสามสิบเจ็ดก็คือกี่ล้านก่อน
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดล้านเก้าแสนครับ
เจ็ดล้าน ก่อน
เจ็ด
เจ็ดล้านเก้า
เก้าแสน
ล้าน
เก้าแสน
แสน
เจ็ดล้านเก้าแสนคำตอบ
มาต่อมา ตัวอย่างต่อไปค่ะหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของเก้าล้านเก้าแสนห้าพันเก้าร้อย ห้าสิบเก้า อ่ะ เก้าล้านเก้าแสนห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ดูก่อนหลักแสนของเราคือเลขอะไร เลข
หลัก เลขเก้า
เลขเก้าตัวนี้เนาะเก้าตัวนี้ตัวนี้คือเก้าของหลักแสนดังนั้นจะดูเลขเก้าตัวนี้ปัดขึ้นปัดลงให้ดูที่เลข
ศูนย์
อ่าเลขศูนย์ค่ะศูนย์ตัวนี้อยู่ตรงนี้แสดงว่าให้เขียนเท่าเดิมแปลว่าต้องเขียนเลขเก้าในหลักแสนนี้เท่าเดิมเป็นเลขเก้าก็คือเลขเก้าเนาะดังนั้นได้คำตอบแล้วคำตอบก็คือ
เก้าล้านเก้าแสน
แสนต้อง
เก้าล้านเก้าแสน
ที่อ่า
ไป
มาต่อมาอุ้ยใครอ่านเลขนี้เป็นเป็นเนี่ยใครอ่านเป็นบ้างคะว่าอันนี้ตัวเลขนี้อ่านว่าอะไร นี่ตัวเลขเนี้ยอ่านว่าอะไร
ห้าสิบล้าน
ห้า
ห้า
สิบ
ห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหกหมื่นหก
เจ็ดแสน
พัน
พัน
อ่าถูกต้องค่ะอ่านว่าห้าสิบล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยตอนนี้เขาให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนดูกันค่ะ หลักแสนของเราคือเลขอะไรเอ่ย คือเลขอะไรเอ่ย
เจ็ดค่ะ
เจ็ด
อ่าเลขเจ็ดตัวนี้ใช่ไหมคะดังนั้นจะดูเลขเจ็ดตัวนี้ว่าปัดขึ้นหรือว่าเท่าเดิมให้ดูที่เลข เลข
สองค่ะ
สอง
เลขสองสองอยู่นี่ ดังนั้นมาอยู่ตรงนี้นะให้เขียนเท่าเดิมแสดงว่าต้องเขียนเลขเจ็ดในหลักแสนเท่าเดิมได้คำตอบแล้วดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของห้าสิบล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหกพันหกพันเอ้ยหกอะไรเนี่ยครูเขียนอันนี้ผิดปะคะเนี่ย เดี๋ยวนะ สามร้อย ใช่อันนี้ครูเขียนนี้ผิดแป๊บนึงนะคะลูก อ่ะนี่ก่อนแป๊บนึงนะ อ่ะ ร้อยเท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่นะคำตอบของเราก็คือห้าสิบล้านกี่แสน
ห้าสิบล้าน
อ่ะเจ็ดแสนค่ะ อุ้ยใครมาเขียนอะไรของครูเนี่ยสีแดงๆเนี่ยลูกขีดอะไรแดงๆนะคะ <laughs> ใครเขียนเอ่ย เอ้าใครเขียนเนี่ย เป็นแดงๆอยู่เนี่ย
ดูครับ
หืมอ่ะมาดูไม่เป็นไรครับอ่ะมาดูข้อต่อไปค่ะหาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ มาแล้วหกร้อยสิบล้านสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเก้า อ่ะดูก่อนหลักแสนของเราคือเลขอะไรครับ หลักแสนของเรา
เล ข
อ่ะเลขสี่สี่ตัวนี้อันนี้คือหลักแสน
เลขสี่
หลักแสนคือ
สี่
เลขสี่จะดูเลขสี่ตัวนี้ว่ามันเขียนเท่าเดิมหรือว่าให้ปัดสี่ขึ้นไปเป็นห้าดูที่เลขเดี๋ยวนะใคร
เขียนเท่าเดิม
แป๊บนึงแป๊บนึงลูก
เขียนเท่าเดิมครับ
ใคร เขียนคะ ใครเขียนเอ่ย ลบก่อนนะไม่ใช่เขียนห้ามเขียนนะลูกให้ครูเขียนแค่คนเดียวนะคะ ใครเขียนใครเขียน ห้ามเขียนนะลูก ห้ามเขียนเด็ดขาดน้องดิวหยุดห้ามเขียน ดิวหยุดเลยดิวห้ามเขียนเลย เดี๋ยวใครถ้าเกิดใครเขียนเดี๋ยวครูจะหักคะแนน อ่ะตอนนี้ให้ครูเขียนแค่คนเดียวนะคะ อ่ะตอนนี้หลักแสนของเรามันคือเลขสี่ เราจะดูเลขสี่ตัวนี้ว่าจะเขียนเลขสี่เท่าเดิม หรือว่าให้ปัดสี่ขึ้นไปเป็นห้าให้ดูที่เลข
ห้
เขียน
ห้า
า
เลขเคห้า
เขียนเลขสี่เท่าเดิม
นะคะ ห้าอยู่ตรงนี้ดังนั้นให้ปัดขึ้นแสดงว่าต้องปัดเลขสี่ขึ้นจากสี่กลายเป็น
ห้า
เป็นห้าดังนั้นได้คำตอบแล้วค่าประมาณเต็มแสนของหกร้อยสิบล้านสี่แสนห้าหมื่นพันแปดสิบเก้าก็คือ เขียนไปก่อนหกร้อยสิบล้าน
หกร้อยสิบเอ็ด
ร้อย ล้านสี่
ล้าน หกร้อยสิบล้าน
แสน
นี่
เอ้ยห้าแสน
อันแล้ว